วันนี้เวลา 10 นาฬิกาสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณวังสระปทุม พระราชทานพระราชวโรกาสให้ศาสตราจารย์ไพรัตน์ ทัชยพงศ์กรรมการและเลขาธิการมูลนิธิเทคโนโลยีสารสนเทศตามพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีและรองศาสตราจารย์คุณหญิงสุมนทาพรหมบุญอธิการบดีสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาและกรรมการมูลนิธิเทคโนโลยีสารสนเทศตามพระราชดำริเฝ้าทูลละอองพระบาท ทรงร่วมการประชุมสุดยอดนักวิทยาศาสตร์เยาวชนโลกประจำปี 2566 หรือ GYSS 2023 ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์ ทรงรับฟังการบรรยายเรื่อง Opening the Infrared Treasure Chest with the James Webb Space Telescope โดยดร.จอห์น เมเทอร์ นักวิทยาศาสตร์รางวัลโนเบลสาขาฟิสิกส์ ปี 2549 จากผลงานการทำโครงการดาวเทียมสำรวจพื้นหลังของเอกภพในปี 2532 ดร.เมเทอร์เป็นนักฟิสิกส์ดาราศาสตร์อาวุโส ศูนย์การบินอวกาศกอดดาร์ดขององค์การบริหารการบินอวกาศสหรัฐหรือนาซา เป็นหนึ่งในนักวิทยาศาสตร์ผู้มีบทบาทสำคัญในโครงการกล้องโทรทัศน์อวกาศเจมส์เว็บซึ่งเป็นกล้องโทรทัศน์อวกาศที่ตรวจวัดรังสีอินฟราเรด นอกจากมีความไวต่อรังสีอินฟราเรดหรือว่าร่องรอยของความร้อนจางๆในห้วงอวกาศสูงทำให้กล้องสามารถส่องทะลุทะลวงกลุ่มหมอกของฝุ่นและก๊าซเข้าไปมองเห็นพื้นที่ให้กำเนิดดวงดาวต่างๆและบันทึกแสงจากกาแล็กซี่เก่าแก่ที่สุดเท่าที่มนุษย์เคยรู้จักซึ่งมีอายุกว่าหมื่นล้านปีได้ทำให้มนุษย์เห็นภาพจักรวาลได้ลึกอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน การประชุม GYSS จัดขึ้นตั้งแต่ปี 2556 ต่อเนื่องมาทุกปีโดยมูลนิธิวิจัยแห่งชาติสิงคโปร์เพื่อเป็นศูนย์กลางการพบปะแลกเปลี่ยนความรู้และสร้างเครือข่ายวิชาการระหว่างผู้ได้รับรางวัลโนเบลและนักวิทยาศาสตร์ชั้นนำของโลกกับนักวิทยาศาสตร์รุ่นเยาว์มีการเชิญผู้ได้รับรางวัลโนเบลและนักวิทยาศาสตร์ชั้นนำของโลกกับนักศึกษาและนักวิจัยรุ่นใหม่จากทั่วโลกเข้าร่วมการประชุม สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีมีพระราชประสงค์ให้นักวิทยาศาสตร์รุ่นใหม่ของไทยได้มีโอกาสเข้าร่วมกิจกรรมการประชุมดังกล่าวเพื่อเป็นแรงบันดาลใจและเป็นการเปิดโลกทัศน์ทางวิชาการอีกทั้งได้มีโอกาสเรียนรู้ความก้าวหน้าทางวิทยาการใหม่ๆจากประสบการณ์จริงของนักวิจัยและนักวิทยาศาสตร์ที่มีผลงานทางวิทยาศาสตร์ในระดับสากล จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติร่วมกับมูลนิธิเทคโนโลยีสารสนเทศตามพระราชดำริ จัดตั้งคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิเพื่อคัดเลือกนิสิตนักศึกษาและนักวิจัยหลังปริญญาเอกเข้าร่วมโครงการ จากนั้นทรงมีพระราชวินิจฉัยคัดเลือกผู้แทนประเทศไทยเข้าร่วมงานประชุมในแต่ละปี ปีนี้จัดขึ้นระหว่างวันที่ 17 ถึง 20 มกราคม 2566 ณ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีและการออกแบบสิงคโปร์สาธารณรัฐสิงคโปร์ มีนักวิทยาศาสตร์รางวัลโนเบลและนักวิทยาศาสตร์ชั้นนำของโลก 21 คน และนักวิทยาศาสตร์รุ่นเยาว์กว่า 800 คนจาก 38 ประเทศเข้าร่วมกิจกรรม ในจำนวนนี้เป็นผู้แทนจากประเทศไทย 10 คน นอกจากนี้ยังมีอีก 11 คนที่ได้รับการตอบรับให้เข้าร่วมการชมแบบออนไลน์ด้วย วันนี้เวลา 15:04 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณวังสระปทุมพระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆเฝ้าทูลละอองพระบาทตามลำดับดังนี้ นายอภิราชโอสถานนท์ประธานมูลนิธิไทยเยอรมันเพื่อการพัฒนานำคณะกรรมการมูลนิธิเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินจากการปิดการดำเนินกิจการมูลนิธิไทยเยอรมันเพื่อการพัฒนาสมทบทุนมูลนิธิอานันทมหิดล ศาสตราจารย์เกียรติคุณคุณหญิงไขศรีศรีอรุณกรรมการและเลขานุการมูลนิธิสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดานำคณะชมรมนิสิตเก่าจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยรุ่น 2515 เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้หลังหักค่าใช้จ่ายจากการจัดการแข่งขันกอล์ฟประเพณีน้องใหม่จุฬาครบ 50 ปีชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีสมทบทุนมูลนิธิสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา นายพงศักดิ์เกศสวัสดิวงศ์ประธานกรรมการมูลนิธิโรงพยาบาลพระจอมเกล้าจังหวัดเพชรบุรีในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนำคณะบุคคลเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายของที่ระลึกพร้อมกับน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายเครื่องวัดความโค้งกระจกตาวัดรูม่านตาและตรวจวัดค่าสายตาแบบอัตโนมัติเพื่อพระราชทานแก่โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์อำเภอเมืองอุบลราชธานีจังหวัดอุบลราชธานีและโรงพยาบาลศรีสะเกษอำเภอเมืองศรีสะเกษจังหวัดศรีสะเกษ นายวราวุฒิศิลปอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนำข้าราชการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาทกราบบังคมทูลรายงานความก้าวหน้าโครงการส่งเสริมการเรียนรู้เพื่อการอนุรักษ์และฟื้นฟูสิ่งแวดล้อมอันเนื่องมาจากพระราชดำริอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก